สวัสดีค่ะผู้ฟังที่น่ารักทุกๆท่านก่อนมาฟังนิยายกันป้าดาขอชี้แจงสักนิดนะคะว่านิยายเรื่องนี้ป้าดาเขียนขึ้นตามความคิดและจินตนาการของตัวเองถ้าชื่อเล่นหรือว่านามสกุลของตัวละครไปพ้องกับท่านผู้ใดป้าดาก็ต้องขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะว่าไม่มีเจตนาอื่นใดนอกจากเพื่อความบันเทิงเท่านั้น และสำหรับท่านผู้ฟังที่อายุน้อยกว่า18ปีโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยค่ะว่านิยายของป้าดาเขียนขึ้นแต่งขึ้นเพื่อความบันเทิงไม่ใช่เรื่องจริงแต่ประการใดขอบคุณค่ะเรามาฟังนิยายกันต่อเลยค่ะ สัญญาหัวใจตอนที่26พี่ต้นน้องอยู่ไหนเนี่ยมีโทรศัพท์จากเพื่อนชื่อแกะนะ เสียงคุณป้าตะโกนถามพี่ต้นซึ่งยุงกำลังคุยโทรศัพท์กับคุณแม่อยู่ ทำให้ยุงรีบวางหูจากคุณแม่ก่อนเพราะว่าแกะโทรทางไกลมาคงจะมีเรื่องคุยไม่อย่างนั้นคงไม่โทรข้ามประเทศมาแน่นอนพี่ต้นยื่นโทรศัพท์ให้ยุงแล้วก็นั่งลงข้างๆ แล้วก็คงจะคิดได้ก็เลยหอมแก้มยุงแล้วก็ลุกหนีไป ชักจะหอมยุงบ่อยเกินไปเสียแล้วทำเอายุงหน้าร้อนเผาจนกระทั่งได้ยินเสียงแกะดังออกมาจากกระบอกโทรศัพท์ยุงยังอยู่หรือเปล่าหรือว่าสายหลุดไปแล้วเสียงแกะบ่นอยู่ในโทรศัพท์คนเดียว แกะว่าไงจ๊ะนี่ยุงนะ ยุงเลยรีบส่งเสียงเรียกลงไปไม่ว่าอะไรหรอกเป็นอย่างไรบ้างตื่นเต้นหรือเปล่าเจ้าสาวก็คือว่าเมื่อวานก่อนแกะโทรคุยกับสาและปุ้มจ้ะ วันก่อนยุงก็โทรคุยกับสองคนนั้นเหมือนกันและทั้งสองก็รับปากว่าจะมางานของยุงด้วยจ้ะใช่แล้วแต่นี่ยุงขอถามอะไรหน่อยได้ไหมได้สิถามมาได้เลยถ้าตอบได้ก็ตอบนะว่าแต่สงสัยอะไรหรือจ๊ะก็ยายลัคนาคนสวยนั่นล่ะหล่อนไม่มายุ่งกับพี่ต้นแล้วหรือฮะ คำถามของแกะทำเอายุงเงียบไปได้เหมือนกัน ยุงก็ไม่รู้นะพี่ต้นบอกว่าเขาตัดขาดจากความเป็นเพื่อนกับคุณลัคนาตั้งแต่เมื่อวันที่รู้ว่าคุณลัคนากับน้องสาวของเขาใส่ร้ายยุง อ้าวแล้วพี่ต้นเขารู้ได้อย่างไรกันยุงบอกหรือ บ้าสิยุงจะบอกได้อย่างไรกันก็พี่ต้นนะสิแอบอ่านไดอารี่ของยุงตอนที่ยุงไปบินก็เลยรู้ความจริงหมดเลยโหพี่ต้นของเราร้ายไม่เบาว่าแต่ยายนั่นยอมง่ายๆหรือเขารักเขาหลงของเขามาตั้งนานนะแน่ใจนะยุงว่าเขาไม่มีอะไรกันจริงๆแกะไม่ได้ยุยงให้แตกหักกันนะแต่อยากให้ยุงแน่ใจ เสียงจากปลายสายบอกมาด้วยความห่วงใย ขอบใจ ยุงเชื่อใจพี่ต้นจ้ะ แกะก็เชื่อใจพี่ต้นนะว่าแต่ทำไมพี่ต้นไม่รักแกะก็ไม่รู้สิเฮ้ออกหักเป็นรอบที่100แล้วนะเนี่ย เสียงแกะถอนใจยุงหัวเราะเสียงดังรู้ว่าแกะแค่พูดเล่น อีกหน่อยแกะก็จะเจอใครที่รักแกะจริงๆจ้ะว่าแต่ไม่มีฝรั่งแถวนั้นว่าแต่ไม่มีฝรั่งแถวนั้นมาสนใจแกะเลยหรือไง มี แต่แกะชอบแบบพี่ต้นมากกว่า ฮ่าฮ่า คราวนี้เป็นแกะที่หัวเราะเสียงดัง บ้าจังแกะเนี่ย แล้วทำไมไม่สารภาพรักกับพี่ต้นตั้งแต่แรกเลยล่ะฮะ อย่าเลยพี่ต้นน่ะ หัวใจเขาเป็นของยุงตั้งแต่เกิดแล้วมั้ง ยายนั่นยังเข้าไปไม่ถึงเลย ทำเรื่องสารพัดไม่สำเร็จ สมน้ำหน้าจริงๆเนอะ แต่ยุงว่าเขาน่าสงสารมากกว่ามั้ง จะไปสงสารคนแบบนั้นเลย ใส่ร้ายคนอื่น เอาความดีใส่ตัวเอง สุดท้ายก็ไม่สมหวัง พระไม่เข้าข้างคนไม่ดีหรอก ไม่มีแม้แต่ความเป็นเพื่อนให้กัน สะใจจริงๆ ขอบใจนะแกะที่อยู่ข้างๆยุง เป็นกำลังใจ เป็นเพื่อนให้กับยุงตลอดมา ขอบใจจริงๆ อะไรจะซาบซึ้งขนาดนั้น เราเพื่อนกัน มีอะไรก็ช่วยเหลือ ดูแลกันอยู่แล้ว ขอให้มีความสุขมากๆนะจ๊ะ มีลูกหลายๆคน เมื่อไหร่ที่แกะกลับเมืองไทย จะแวะไปเยี่ยม ขอบใจจะแกะ ยุงจะรอนะ ยุงแต่งตัวเสร็จออกมาจากห้อง เดินตามหาพี่ต้นเท่าไหร่ก็ไม่เจอ จนสุดท้าย พบว่าพี่ต้นนั่งอยู่เก้าอี้หน้าบ้าน กำลังคุยโทรศัพท์น่าเครียด อยู่กับใครก็ไม่รู้ ยุงหยุดฟังอยู่ห่างๆ พี่ต้นคงจะไม่รู้ตัวแน่ๆ ยุงได้ยินเสียงพี่ต้นพูดกับทางปลายสายว่า ผมเคยบอกคุณไปแล้วว่า ระหว่างเราเป็นได้ก็แค่เพื่อน เราตกลงที่จะคบกันเป็นเพื่อนเท่านั้น ผมเคยบอกคุณแล้ว ว่าผมมีใครอยู่ในหัวใจมาตั้งนาน คุณน่าจะเข้าใจนะ ตอนนั้นผมก็คบกับคุณเป็นเพื่อน แต่พอผมรู้ว่าคุณทำร้ายคนที่ผมรัก ผมทำใจไม่ได้หรอกนะลัคนา หยุดโทรถึงผมได้แล้ว ผมไม่อยากให้คนที่ผมรักเข้าใจผิด หรือว่าระแวงอะไรในตัวผมอีก ที่ผ่านมาคุณทำมากเกินไปแล้ว พอพี่ต้นหันมาเห็นยุง ก็เลยกดปิดโทรศัพท์ทันที ยุงยิ้มให้ พร้อมกับเดินเข้าไปหา นั่งลงข้างๆพี่ต้น มีอะไรหรือเปล่าคะ บอกยุงได้นะคะ ไม่มีอะไรหรอกค่ะ อย่ากังวลไปเลย พี่ต้นดึงยุงเข้าไปกอดไว้หลวมๆ ยุงไม่อยากให้พี่ต้นทำหน้าตาเครียดแบบนี้เลยค่ะ พี่ต้นนิ่งไปพักหนึ่ง แล้วก็บอกกับยุงว่ายายน้องจ๊ะ พี่ไม่แน่ใจว่าลัคนาเขาจะหยุดอยู่แค่นั้นหรือเปล่าก็ไม่รู้ พี่ไม่อยากให้เขาเข้ามาวุ่นวายกับเราอีก อย่ากังวลไปเลยค่ะ เขาคงไม่ใช่คนที่โหดร้ายอะไรมากมาย อีกหน่อยเขาก็คิดเองได้ ว่าตื้อไปก็ไม่มีอะไรคืบหน้า ซึ่งเขาก็ทำอย่างนั้นมาตั้งนานแล้วนี่คะ พี่ต้นอย่าคิดมากเลยค่ะ ทำหน้าตาอย่างนั้นแล้ว หมดหล่อไปตั้งเยอะแน่ ยุงแกล้งพูดถึงความหล่อ เลยทำให้พี่ต้นหัวเราะออกมา ยุงดีใจที่ทำให้พี่ต้นคลายเครียดได้ และแอบหวังว่าผู้หญิงคนนั้นคงจะหยุดอยู่ตรงนี้ ไม่คิดที่จะทำอะไรให้พี่ต้นปวดหัวอีก หลังจากนั้นยุงก็สังเกตพี่ต้นเรื่อยมา ก็ยังมีโทรศัพท์มาถึงพี่ต้นบ้าง พี่ต้นก็รับ พูดด้วยนิดหน่อยแล้วก็ขอตัว เป็นอย่างนี้อยู่หลายๆครั้ง และก็ไม่เห็นอีกเลย ผู้หญิงคนนั้นคงจะรู้แล้วมั้งว่าไม่มีประโยชน์อะไร ที่จะตามตื้อพี่ต้นหรือเปล่า ซึ่งยุงก็ไม่ได้วางใจเสียทีเดียว แต่ความที่พี่ต้นอยู่กับยุงเกือบจะตลอดเวลา ทำให้ยุงไม่คิดระแวงอะไรอีก เมื่อวันเดินทางไปพักผ่อนมาถึง เราตื่นเตรียมตัวกันตั้งแต่เช้า คุณแม่กับป้าเฉลียวมาค้างที่บ้านคุณป้าด้วย คุณลุงเอารถตู้มาจากบริษัท ซึ่งนั่งกันได้7 คน และเหลือที่ว่างสำหรับวางกระเป๋าเสื้อผ้า พี่ต้นนั่งข้างหน้ากับคุณลุง จะได้ช่วยคุณลุงดูทางด้วย ตอนแรกพี่ต้นออกความคิดว่าเราน่าจะไปเที่ยวเกาะกัน แต่พวกผู้ใหญ่บอกว่าถ้าจะไปเกาะคงต้องให้พี่ต้นกับยายน้องไปกันแค่2 คนแล้วล่ะลูก เพราะว่าป้าคงจะไม่ไหวหรอก ป้าเมาเรือ กว่าจะข้ามไปถึงเกาะได้ คงร่อแร่แน่ๆ ถ้าไปกัน2 คนก็ไม่สนุกหรอกค่ะ ยุงอยากให้ทุกคนไปด้วยกัน พี่ต้นว่าไงคะ ผมก็เห็นด้วยกับยายน้องนะครับ อยากให้ทุกคนได้พักผ่อนด้วยกัน ถ้าอย่างนั้นเราก็ไปแค่ชายฝั่งละกันครับ นั่นเป็นบทสรุป จริงๆแล้ว ยุงไปทะเลที่ไหนก็ได้ ขอให้มีคุณลุง คุณป้า คุณแม่ แล้วก็พี่ต้นแค่นั้น ยุงก็มีความสุขแล้ว เพราะว่าความสุขมันไม่ได้อยู่ที่ทะเลตรงไหนเลย มันอยู่ที่ใจของยุงต่างหาก พี่ต้นนั่งสบตากับยุงในกระจก ยุงรู้สึกเขิน จนต้องหลบตาพี่ต้นอยู่บ่อยๆ ก็ดวงตาของพี่ต้น มันอ่อนหวานเสียจริงๆ มันบอกยุงว่ารักยุงอย่างเปิดเผย เสียจนใครที่มองก็รู้ มันทำให้ยุงทำตัวไม่ถูก ไม่รู้ว่าคุณแม่กับคุณป้าจะมองเห็นหรือเปล่า ยุงทำตาโตกลับไปให้พี่ต้น แต่ก็ได้รอยยิ้มกลับมาทุกที ยุงก็เลยต้องชวนคุณป้ากับคุณแม่คุย ได้ยินเสียงพี่ต้นหัวเราะเห่อๆอย่างชอบใจ นี่เรามาทางเดิมหรือคะคุณป้า ทำไมยุงจำทางไม่ได้ล่ะคะ ป้าก็จำทางไม่ได้เหมือนกันลูก ก็มันเจริญขึ้นกว่าเก่า จนแทบจำไม่ได้เลย ไม่อยากรู้ว่าความเจริญมันออกมาไกลอย่างนี้แล้ว นั่นสิคะ ตอนที่เรามาครั้งที่แล้ว ตึกสูงๆอย่างนี้ก็ยังไม่มีเลยใช่ไหมคะ ใช่แล้วจ้ะ ดีนะคะเนี่ย ถ้าพี่ต้นมากับยุงแค่2 คน มีหวังได้ค้างคืนก่อนถึงทะเลแน่ๆเลยค่ะ อะไรจะขนาดนั้นคะ พี่ต้นต้องพายายน้องไปถึงทะเลก่อนค่ำแน่นอนค่ะ พี่ต้นบอกพร้อมกับหัวเราะเบาๆ ซึ่งคุณลุงก็ร่วมหัวเราะด้วย พอคุณลุงแวะเข้าห้องน้ำที่ปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่ง พี่ต้นก็เลยอาสาเป็นคนขับให้ และคุณป้าก็ให้ยุงไปนั่งข้างหน้ากับพี่ต้น โดยให้เหตุผลว่าจะได้ช่วยพี่ต้นดูทางไงจ้าลูก คนแก่น่ะ มองอะไรไม่รวดเร็วเหมือนเด็กๆหรอก ยุงรู้ว่าคุณป้าอยากให้ยุงนั่งกับพี่ต้นมากกว่าเหตุผลอื่นใด พี่ต้นรีบเปิดประตูรถ และดันยุงให้ขึ้นไปนั่งข้างหน้าทันที และตลอดเวลาที่ขับรถ พี่ต้นก็ชอบที่จะชำเลืองมองหน้ายุง ยุงเขินและหน้าร้อนเผาทุกทีที่พี่ต้นส่งสายตาบ่งบอกความรักมาให้ ถ้าง่วงก็นอนนะคะ ไม่ต้องทนหรอก พี่ต้นรู้ทางค่ะ ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ยุงนั่งเป็นเพื่อนพี่ต้นดีกว่า แค่คิดถึงทะเลก็มีความสุขแล้ว ยายน้องว่าไหมคะ พี่ต้นหันมาชวนยุงคุย ซึ่งยุงก็คิดว่าดีกว่านั่งสบตากับพี่ต้นเฉยๆ ค่ะ แต่ทะเลที่นี่คงไม่เหมือนทะเลที่พี่ต้นเคยไปมาหรอกนะคะ ทะเลที่ไหนก็เหมือนกันค่ะ มีน้ำ มีฟ้า มีลม มีคลื่น แต่คนที่ไปด้วยไม่เหมือนแน่ๆใช่ไหมคะ ยุงแอบกัดพี่ต้น เรื่องคุณลัคนา โธ่ยายน้องก็ไปกันตั้งหลายคนนี่คะ ไม่ได้ไปกันสองต่อสองเสียหน่อย ไม่เอาค่ะ อย่าพูดถึงเรื่องอะไรเก่าๆเลยค่ะ นะคะ ว่าแต่จะกินคนเดียวหรือ พี่ต้นก็อยากกินนะ แต่ต้องขับรถสองมือ ยายน้องป้อนพี่ต้นหน่อยได้ไหมคะ please บทจะหวานก็หวานขึ้นมาทันทีเลยนะ ยุงเกรงว่าพวกผู้ใหญ่จะได้ยิน ก็เลยรีบหันไปมองข้างหลัง โอ้โห แต่ละคนหลับกันหมดเลย ไม่อยากจะเชื่อ ยุงก็เลยป้อนมันฝรั่งทอด ใส่ปากให้พี่ต้น นี่ค่ะ ขอบคุณค่ะ อร่อยจังเลย เพิ่งจะรู้ว่ามันอร่อยขนาดนี้ เพราะว่ามีคนป้อนนี่เอง จริงๆแล้ว พี่ต้นก็หยิบใส่ปากเองก็ได้นี่คะ ยุงเอาวางไว้ตรงนี้ละกัน จะได้หยิบได้สะดวก ยุงวางถุงมันฝรั่งไว้ข้างๆตัวพี่ต้น เป็นนานก็ไม่เห็นพี่ต้นหยิบกิน อิ่มแล้วหรือคะพี่ต้น เปล่าหรอกค่ะ ยังอยากกินอีก แต่พี่ต้นต้องขับรถค่ะ ต้องให้สมาธิในการขับรถมากๆ พอพี่ต้นพูดอย่างนั้น ยุงก็เลยหยิบมันฝรั่งใส่ปากให้พี่ต้นต่อไป แหมน่าระรื่นเชียว และยุงก็ต้องป้อนน้ำด้วย ขอบคุณค่ะ พี่ต้นจับมือยุงไปแนบกับแก้มสาก แล้วก็จูบมือยุงเบาๆ อุ๊ย ยุงหันกลับไปมองหลังรถ โล่งอก ทุกคนยังหลับสนิทเหมือนเดิม พี่ต้นเนี่ย หวานไม่รู้จักอายใครๆเลย แต่ยุงอายนะ ยุงรีบดึงมือออกมาวางไว้บนตักของตัวเอง รู้เลยว่าตัวเองต้องหน้าแดงแน่ๆ เพราะมันร้อนวุบวาบไปหมด จนถึงใบหูเลยทีเดียว พี่ต้นขับรถเข้าไปจอดที่ชาเล่ที่พักที่ได้จองเอาไว้ ทุกคนลงมาจากรถ ช่วยกันขนของขึ้นไปบ้านพัก พอขนเสร็จ พี่ต้นก็ชวนทุกคนไปเดินเล่นที่ชายหาด เนื่องจากว่าแดดยังไม่ร้อนจัดนัก ดีลูกไปเดินตอนนี้ พอแดดร้อนๆ เราจะได้อยู่แต่ในร่ม ไปกันเถอะค่ะ พี่ต้นรีบมาดึงยุงให้วิ่งตามทันที รอคุณป้า คุณลุงกับคุณแม่ก่อนสิคะพี่ต้น ไม่ต้องรอหรอกลูก ป้าจะเดินแค่แถวนี้ก็พอ หนูไปเดินกับพี่ต้นเถอะ ไม่ต้องห่วงพวกผู้ใหญ่หรอกจ้ะ ไปเถอะค่ะยายน้อง พี่ต้นทำท่าจะออกวิ่งอีก ยุงเลยรีบบอกว่า ไม่ต้องวิ่งก็ได้ค่ะพี่ต้นเดินเอานะคะ ยุงกลัวจุกท้องค่ะ ก็ได้ค่ะ จะให้เดินหรือวิ่ง พี่ต้นก็พอใจทั้งนั้น ขอแค่ให้มียายน้องอยู่ข้างๆ จูงมือไปด้วยกันอย่างนี้ก็พอแล้วค่ะ พี่ต้นบอกแล้วก็ยกมือยุงขึ้นไปจูบเบาๆ มันให้ความรู้สึกที่มีความสุขที่ได้แสดงออกถึงความรัก ความอบอุ่น อ่อนหวาน ยุงกำลังเคลิ้มเคลิ้ม พี่ต้นก็ถามว่า ยายน้องคะ มีความรู้สึกอย่างไรบ้าง บอกพี่ต้นได้ไหมคะ พี่ต้นหยุดเดิน แล้วก็หันหน้ามาหายุง จับผมที่ปรกหน้าของยุงออกให้อย่างอ่อนโยน ยุงมองใบหน้าที่อบอุ่นของพี่ต้น แล้วก็ส่งยิ้มให้น้อยๆ ยุงก็มีความสุขค่ะ ขอบคุณนะคะพี่ต้นที่รักยุง พี่ต้นค่อยๆก้มหน้าลงมา แตะริมฝีปากที่หน้าผากของยุงเบาๆ กระซิบบอกยุงว่า จริงๆแล้วพี่ต้นอยากจูบมากกว่านี้ แต่ติดไว้ก่อนนะคะ ยุงเลยยิ้มอย่างอ่อนหวาน ยั่วยวนพี่ต้น เพราะรู้ว่าพี่ต้นไม่มีทางจูบยุง กลางสาธารณชนอย่างนี้แน่ๆ ยิ้มให้พี่ต้นอย่างนี้บ่อยๆ ลูกต้องดกแน่ๆเลยค่ะ พูดจบ พี่ต้นก็วิ่งหนีไปเลย บ้าพี่ต้นเนี่ย ล้อยุงเล่นอยู่เรื่อยเลยนะ ยุงต้องวิ่งไล่ตาม แต่วิ่งอย่างไรก็จับพี่ต้นไม่ได้สักที แต่ละก้าวของพี่ต้นน่ะ ยาวกว่าของยุงเยอะเลย พี่ต้นอย่าวิ่งหนีสิคะ แน่จริงอย่าหนี ยุงหยุดอยู่กับที่แล้วก็หอบแหกๆ พี่ต้นก็เลยต้องวิ่งกลับมาดูยุง พอเห็นยุงหอบ พี่ต้นก็เลยดึงยุงเข้าไปกอด รู้สึกดีจัง สายลมที่พัดผ่านนำความสดชื่น ปะปนมากับกลิ่นไอของทะเล ในอ้อมกอดอันอบอุ่นของคนที่รัก เหนื่อยมากไหมคะ พี่ต้นขอโทษนะคะ ไม่หรอกค่ะ นี่แน่ ยุงทุบไปที่อกกว้างๆของพี่ต้นเบาๆ อ้าว แล้วมาทุบพี่ทำไมคะเนี่ย พี่ต้นทำหน้างงๆ แต่ใบหน้าหล่อเหลานั้นยิ้มแย้ม ดวงตาเป็นประกายที่เต็มไปด้วยความรักส่งมาให้ยุง ก็พี่ต้นนะสิคะ พูดอะไรสัปดน ยุงตอบแล้วก็ทำหน้างงอใส่พี่ต้น พี่ต้นก็เลยหัวเราะเสียงดัง ใครว่าพี่พูดความจริงต่างหาก เออ นี่ยายน้องคะ เราจะมีลูกกันสักกี่คนดีคะ อ้าว แล้วไหมล่ะ อยู่ๆวกกลับมาที่เดิมจนได้ ไม่ทราบสิคะ ยุงยังไม่ได้คิดเลย มันยังอีกตั้งไกลค่ะ ยุงตอบเบาๆ และก็ไม่กล้ามองหน้าพี่ต้นด้วย ไม่อยากสบสายตาวาวๆคู่นั้น สบทีไร มันทำให้ยุงใจเต้นแรงทุกที พี่ว่าสัก3คนดีไหมคะ หรือว่า4คนดี คุณพ่อ คุณแม่ คุณน้า คงอยากให้มีหลานหลายๆคนแน่ๆเลย บ้านเราจะได้อบอุ่นไงคะ พี่ต้นบอกออกมาอย่างมีความสุข โอ้ย 3-4 คนเชียวหรือคะ เยอะนะคะนั่น ยุงไม่รู้ว่าตัวเองทำหน้าตาอย่างไรออกไป เอาเถอะค่ะ อย่าทำหน้าตาอย่างนั้นเลย ค่อยมีไปทีละคนนะคะ พี่ต้นอยากมีลูกไวๆจังเลยค่ะ อยากมีไวๆพี่ต้นก็มีเองสิคะยุงพูดแล้วก็เดินหนีเลยยุงเขินนี่คะปล่อยให้พี่ต้นฝันเรื่องลูกต่อไปคนเดียวละกัน และยุงก็ได้ยินเสียงพี่ต้นวิ่งตามหลังมา รอพี่ต้นด้วยสิคะยายน้อง พี่ต้นวิ่งมาจับมือยุงไปจุงไว้ เราเดินเล่นกันอย่างมีความสุข คิดถึงอดีตที่ผ่านมา รู้สึกดีใจ และขอบคุณตัวเองที่มั่นคงกับความรู้สึกของหัวใจ แล้วก็ขอบคุณพี่ต้นที่ไม่หวั่นไหวไปกับใครคนอื่น ในขณะที่เราห่างไกลกัน ยุงกระชับมือของตัวเองในอุ้งมือที่อบอุ่นของพี่ต้นเบาๆ และรับรู้ถึงแรงตอบรับที่พี่ต้นกระชับตอบกลับมา ยุงเงยหน้าขึ้นมองพี่ต้นและแนบแก้มกับต้นแขนแข็งแรงนั้น รู้สึกได้ว่าพี่ต้นก้มลงมาจูบที่กลางกระหม่อมของยุง มีความสุขจังเลย ว่าไงลูก เดินไปถึงไหนกันมา คุณแม่ถามขึ้น เมื่อเห็นยุงกับพี่ต้นเดินกลับมา ไปถึงโค้งนู้นเลยค่ะ ยุงตอบคุณแม่ พร้อมกับรับน้ำเย็นๆจากพี่ต้นมาดื่ม ขอบคุณค่ะพี่ต้น หิวกันหรือยังลูก คุณป้าเดินมาสมทบอีกคน ก็หิวค่ะ แต่ว่าเราจะกินอะไรกันคะกลางวันนี้ แล้วตอนเย็นเราปิ้งอาหารทะเลกันไหมคะคุณป้า ได้จ้ะลูก คุณลุงไปเช่าเตาปิ้งมาแล้ว เดี๋ยวกินอาหารกลางวันเสร็จ ป้ากับคุณแม่จะไปซื้อของสดกัน กลางวันใครอยากกินอะไรก็บอกมาละกันลูก ยายน้องอยากกินอะไรคะ พี่ต้นหันมาถามยุง มาทะเลก็กินอะไรที่มันทะเลทะเลดีไหมคะ แต่ยุงก็ตามใจทุกคนนะคะ ยุงอะไรก็ได้ ตกลงมื้อกลางวัน เรารับประทานอาหารกันที่ห้องอาหารของชาเล่นั่นเอง พี่นอมกระซิบบอกกับยุงว่า ทำอาหารอย่างนี้ขาย พี่นอมก็ทำได้นะคะ ไม่เห็นยากเลย พี่นอมทำอร่อยกว่านี้ตั้งเยอะค่ะ คุณยุงคุณต้นว่าไหมคะ แล้วก็ยังแพงอีกต่างหาก พี่นอมบ่นไปกินไป ใช่ค่ะ พี่นอมทำอาหารอร่อยกว่านี้ตั้งเยอะเลย ยุงเห็นด้วย เราเปิดร้านอาหารกันไหมคะพี่นอม พี่ต้นเห็นว่าอย่างไรคะ ยุงแกล้งชวนพี่นอม แล้วก็หันไปปรึกษากับพี่ต้น ซึ่งพี่ต้นได้แต่ทำหน้ายิ้มยิ้ม ออกจะกลั้นหัวเราะด้วยซ้ำไป ไม่หรอกค่ะ พี่นอมทำอาหารให้คุณคุณรับประทานก็พอแล้วค่ะ ยิ่งอีกหน่อย มีคุณคุณตัวเล็กๆอีกนะคะ พี่นอมก็ยิ่งต้องทำอาหารมากขึ้น ถ้าเปิดร้านเห็นจะไม่ไหวหรอกค่ะ พี่นอมตอบกลับจริงจัง ค่ะ ถ้างั้นก็ไม่ต้องเปิดแล้วนะคะ ค่ะ แล้วพี่นอมก็หันไปจัดการกับอาหารตรงหน้า ไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่ แต่ก็หมดจานเหมือนกัน พี่ต้นชำเลืองมองจานอาหารของพี่นอม แล้วก็กระซิบกับยุงว่า สงสัยพี่นอมจะหิวนะคะ เจ๊น้องว่าไหม ยุงได้แต่หัวเราะน้อยๆเป็นคำตอบ จบไปอีกตอนแล้วค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง ฟังโฆษณาให้กับป้าดาด้วยค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับป้าดาในการทำคลิปต่อๆไปออกมาค่ะ ขอบคุณค่ะ แล้วกลับมาพบกับป้าดาในตอนต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ